ไม่ใช่ทอดผ้าป่า
โอ้ยสาธุ
การศึกษา
ครับครับดีจังดีจัง ร้อยสิบเก้าปีแล้วนี่มีโอกาสแล้วนะ
ใช่
ไม่ได้มีง่าย
ร้องถึงไหนแล้ว
ๆถึงไหนรู้แต่รู้ว่าให้ท่านนายกให้คนเดียวคนอื่นยังนั่งเงียบปิดเลย
อ๋อ อ๋อ
นั่งจ้องมองตั้งนาน
เออท่านนายกท่านทำตัวอย่างดีดีนะสมกับที่ท่านเป็นนายก
ครับผม
แล้วไม่ใครไม่มีใครคิดจะเอาอย่างท่านนายกมั่งเหรอ เออ
สงสัยโปะมาอีรอบแรกที่นักศึกษาไปเดินแล้ว อาจจะเสีย
แบงค์ไม่มีเหรียญก็เอานะ
โอ้โห
ไม่ถือไม่ถือ
เออเอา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 
โอแล้วเรือเสียพาชีชรา
ออกชมป่าเนอันต่อไป ผ่านสนต้นสักต้นรักต้นปลูผักแพ้วแหวหมู มีอยู่เรียงราย ต้นสักสูงพยงต้นยางนี่ต้นตะเคียนต้นข้างมะค่าคบใหญ่
ต้นเกตต้นแก้วนั้นแล้วอะไรต้นเกตต้นแก้วนั่นแล้วอะไรอ๋อ ต้นเทียนชัยเห็นผิดตา ลำต้นตั้งอยู่ที่กลางประชุมเอ้ยลำต้นตั้งอยู่ที่กลางประชุมแลเห็นเป็นภูมิแต่ใบมันยังไม่หนา ใบยี่สิบห้าสิบยังบางตาอยู่เลยนะ
ใบ ยังยังบางตาอยู่เลย ใบละร้อยก็ยังน้อยอยู่เลยนะ
ใบห้าร้อยยังไม่เห็นสักใบเลยนะ ใบละพันก็ไม่เห็นสักใบเลยนะ
ยัง
อ๋อเขาว่ามีเยอะ
อยู่ไหนนะครับ
มันหลบอยู่
หลบอยู่ไหนนะ
ในกระเป๋า
<laughs> กระเป๋าใคร
กระเป๋าผู้ฟัง
โอ้นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาจริงๆด้วย
โอ้โหสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
อนุโมทนา
ครับผม โอ้ยตาดีแล้วท่านเจ้าคุณอาจารย์นี่เนาะ
สาธุ นี่
รู้ซะด้วยโอ้สาธุ
โมทนา ใบละห้า ร้อยสองใบ
ครับ
นี่ โยม ฝั่งขวานี่มาแล้ว
มาแล้ว
ตรงกลางนะอย่ายอมแพ้เขานะ เออ แหมเห็นลูกเราก็ดีใจที่ไหนได้ช่างภาพ
จ้า
เดินหันหลังไปซะด้วยนึกว่าจะมา เอาละนี่คือลีลามหาพล
ครับ
มหาพลเป็นไปตามบรรยากาศที่ตาชูชก เดินลัดเลาะไปตามไหล่เขาทางสูงๆต่ำๆลีลามหาพลก็เป็นอย่างนี้แต่ฟังสนุก
ครับ
ชูชกเดินทางเรื่อยไปจนกระทั่งได้เฝ้าพระเวสสันดร ทูลขอสองบังออนกันหาชาลี เด็ก ทั้งสองได้ฟังคำสนทนาระหว่างพ่อกตาชูชก รู้ว่าภัยมาถึงตัว พากันไปซ่อนอยู่ในสระเอาใบบุษบงบังเกสีเอาวารีมาบังตัว ชูชกพอไม่เห็นกันหาชาลีหันมาเล่นงานพระเวสสันดร ว่าเป็นนักบวชใจคดเป็นนักพรตเจ้าเล่ห์ปากกระใจไม่ตรงกัน เอ่ยปากขอลูกปุ๊บยกให้ปั๊บแต่ทำเป็นชิงพยักบอกให้ลูกรักหลบหนีหาย มาทำเช่นนี้มันจะดีที่ไหนใครจะเชื่อท่านได้หรอพระเวสสันดร พระเวสสันดรปลอบชูชก ให้พักผ่อนให้สบายรับประทานผลหมากรากไม้อิ่มหนำสำราญ แล้วก็เสด็จมนิมนาตามรอยบททวรัญชากันหาชาลี ไปพบรอยของลูกอยู่ที่ริมสระจึงมั่น พระทัยว่าลูกรักทั้งสองอยู่ในนั้น จึงตรัสเรียกกันหาชาลีขึ้นจากสระเป็นสำเภาหรือยานนาวา แต่ว่าปรึกษา บัดนี้เวลามันเลยมาห้านาทีแล้ว